สวัสดี สบายดีพี่น้องวันนี้มนพามา มาเล่นป่ามาหาเห็ด มาหาเบิ่งเห็ด <laughs> มาหาเก็บเห็ด อันนี้ นี่เด้เห็ด เห็ดหยังอันนี้พี่น้อง อันนี้ อันนี้น่าสิแม่นเห็ด เห็ดขมบ่อันนี้เนาะ น่าสิแม่นเห็ดขม เห็ดเผิ่งขม บ่เอาดอก <laughs> ย่านมันขม ได้แต่เดาเอาเด้ว่าต้องแม่นเห็ดขม ว่าต้องแม่นเห็ดเผิ่งขม ที่จริงบ่เคยกินเด้ เห็นแต่เพิ่นว่าเห็ดเผิ่งขม นี่ นี่ก็แม่น คือเห็นแต่เห็ดจั่งซี้หึ เห็ดเป็นตากินคือบ่เห็น คือบ่เห็น คือบ่พ้อเด้ คือพ้อแต่เห็ดแบบนี้ซั้น เห็ดแนวเป็นตากินนั่นอยู่ไส เด้หลายอยู่เด้ อืมคันกินเป็นนี่เราก็สิได้หลายอยู่เด้นี่ นี่ คันแม่นกินเป็นเด้ ไปแป๊บเดียวก็พ้อไปแป๊บเดียวก็พ้อ แต่ว่าพ้อพัดเอาทิ่ม <laughs> พ้อพ้อดอกได้เอาทิ่ม <laughs> นี่เราบ่เคยกินเนาะจักสิเอาไปกินจั่งใดเว้ย บ่กล้าเอาไปกิน หาไปเรื่อยๆเนาะเทื่อพ้ออันเห็ดที่เป็นกิน บ่เคยมาจักเทื่อเด้นี่ มา มา มาหลายปีแล้ว จำเกือบบ่ได้แล้วหมุนไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วนี่ ฮู้ว่ารถเจ้าของจอดไว้ไส หน่อไม้ก็มี แต่ว่าบ่เอาดอก หน่อแบบนี้มนบ่กิน อุ๊ยอุ๊ยอันนั้นแม่นหยังพี่น้องอันนั้นน่ะ อุ๊ยกระดูกหยัง หึกระดูกหยังอันนี้ มากองอยู่นี่ หึพี่น้องเห็นบ่ อุ๊ยกระดูกหยังนี่ อืม น่าสิเป็นกระดูกควายมั้งเนาะกระดูกควายกระดูกวัว มากองหยังอยู่นี่ อุ๊ย เคยเห็นนี่นี่ ผู้ใดเอามากองไว้นี่ มีเสือกฟางผูกมัดพร้อมเด้ นี่ผูกมัดต่อกันอีกเด้ อุ๊ย บ่กล้าจับดอกเด้อให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆมากองหยังอยู่นี่ เคยเห็น ต้องแม่นนั่น จั่งใดเพิ่นมากองไว้หยังนี่ อุ๊ย อย่าเนาะ จะกระดูกหยัง <laughs> กระดูกงัวกระดูกควายนั่นแหละ หาเห็ดต่อ <laughs> กระดูกหยังกะยาเพิ่นเถาะเนาะ ไปต่อ หมุนป่าต่อ หาเห็ด <laughs> หมุนป่าหาเห็ด หาเห็ดอันที่เป็นตากินเนาะ เฮาสิไปจั่งใดนี่ บ่แม่นหลงป่าแล้วบ่ <laughs> บ่แม่นหลงป่าแล้วบ่ อันนี้คือเป็นตุกรนี่ ข้ามไปตุกรนี่โลดบ่แล้วสิไปซอดออกไสบัดนี้ โอ้ยโอ้ย บ่แม่นติบ่ ไปจั่งใดนี่ แล้วรถเฮาจอดอยู่ไสเฮาคือจำบ่ได้บัดนี้ หมุนออกตุกรเด้อบัดนี้ <laughs> พาพี่น้องหมุนป่าหมุนดงไปทั่วทีปทั่วแดนแล้ว หมุนออกทาง <laughs> หมุนออกมาเบิ่งทางแล้วบัดนี้ เอาแล้วรถเฮาจอดอยู่ไสพูนติบ่ <laughs> ย่างกลับคืนทางนี้ต่อ หาเห็ดต่อนะ โอ้ยแมงอีหยังตอม หมุนเข้าหาเห็ด ยังพอได้เห็ด เห็นแต่เห็ดแนวบ่เป็นตากินหั่น แนวเป็นตากินจักอยู่ไส อืม หมุนป่าไปทั่วทีปทั่วแดน พาพี่น้องหมุนป่า ซุ่มหน่อไม้ หน่อไม้ออกอยู่เด้พูดอยู่พูดนี่นี่ก็ออกดิ พามาเบิ่งซื่อๆเลยบ่ได้พามาเอาเด้ <laughs> พามาเบิ่งซื่อๆเด้หน่อไม้นะ นี่ฝั่งนี้ก็มีอู้หลายอยู่เด้ แต่บ่เอา <laughs> หรือสิเอา เอาก็ดีเด้เนาะ มันหลายอยู่นะ เอาเนาะ <laughs> ใส่ละมีดคอยสิเอา เอาก่อนสะอ่อนมันเนาะ พาพี่น้องเอาหน่อไม้ได้บัดนี้ เห็นและสะอ่อนเนาะ นี่ อันนี้เป็นนอกกระสะ นอที่เพิ่นบ่ได้ปลูก เป็นนอป่า บ่ได้เอาเสียมมาอีกเด้ เอาแต่อันมีดบาง เห็นอยู่บ่ <laughs> เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่ก็แม่นบ่ โอ้นี่อีก มันมันเป็นนอต่ำเนาะ นอต่ำ เทื่อลูก แพร่อยากโอ้ยสับได้แต่ไป <laughs> ได้ได้มาแล้วก็เลยเอาซะเนาะ เห็นได้สันสะอ่อน สะอ่อนแล้วก็เอา เห็นบ่ดิ เห็นบ่พี่น้องเอ้ยหน่อไม้ ตอนแรกว่าสิบ่เอาเด้ <laughs> เห็นซุมมันนอน้อยแล้วพอเอาอันนี้มาเห็นมันตั้งตุกุติกี้อยู่เนาะสะอ่อน ก็เลยเอาซะ ห่านแพ้อยาก ไปให้แพ้ <laughs> ที่จริงมาหาเห็ดเด้บ่ได้มาหานอเด้เอาเอาจังไดอันนี้ โอ้ยเอายากแท้บ่เอาซะบ่ เอายากโพดเนาะบ่เอาเอานอนี่ <laughs> นอเด้มันยากบ่เอาละ ปามอยู่หั่นล่ะ เห็นบ่พี่น้อง สะอ่อน สะอ่อนเนาะก็เลย เอาซะ ตอนแรกว่าสิบ่เอา <laughs> โอ้ยสับได้ยอด <laughs> เห็นมันนอใหญ่ เห็นมันนอใหญ่ก็เลยเอา อันเลาะมาแต่ดนหันนอมันน้อยก็เลยบ่เอา เอ้าบ่หัก บ่ได้เอาเสียมมาเด้สันก็เลยเป็นจังซี่ตัว ก็จะประมาณนี้ <laughs> หน่อไม้ซุ่มเดียว ได้ประมาณนี้ล่ะ เอากระตามาใส่ก่อนบัดนี้ กระตามาเก็บใส่ก่อน กระตากระจักมันยังมายุมาเหยียบ โน่นนั่นเอายากบ่เอามันล่ะ <laughs> เมื่อยแล้วโอ้ มีอีกอยู่ในผุนยาเถาะมันยากบ่เอาเถาะ อันใดที่มันเอายากบ่เอา หาเอาแต่อันที่อัน เอาง่ายๆ <laughs> อยู่นอกๆจังค่อยเอา อันใดเพิ่นเอายากแล้วก็บ่เอา เราก็ไปต่อเลยแล้ว อันว่ามาหาเห็ดได้หน่อไม้ <laughs> มาหาเห็ดได้หน่อไม้เสือบ่บาทนี้ ย่างไปหารถก่อนเมื่อยแล้ว สิเตรียมเมื่อแล้วบาดนี้ อันเมื่อหันบ่แม่นเมื่อแท้ดอกเมื่อ เมื่อแวขับรถเมื่อแล้วก็ไปพ้อบ่อนใดที่ เป็นตามีเห็ดเฮาก็จอดลงซอกอีก <laughs> ซอกไปเรื่อยๆ อันนี้อัน เพิ่นยกร่องขึ้น เพิ่นจกเอาดินขึ้นเป็นให้มันเป็นร่องขึ้น อันนั้นสิแม่นป่าวิกบ่ ป่ายุคาไฟใหม่บ่เนาะ บ่ได้มาโดนแล้ว พาพี่น้องเบิ่งไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วพามาเก็บเห็ดได้หน่อไม้ <laughs> คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อขอบคุณเด้อสำหรับท่านผู้ชม ที่เขามาติดตามรับชม มาเป็นกำลังใจ ให้ช่องน้อยๆของมนเด้อ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ มนเด้อเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย <laughs> ฮ้อนแล้ว